สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Cat Movie จะขอนำเสนอหนังจีนกำลังภายในเรื่องฟงไสหยกสู้บนหัวคนภาคที่หนึ่งเป็นภาพยนตร์ที่มีลีลาฉากต่อสู้กังฟูสนุกและน่าติดตามตราตรึงใจจนมาถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะครับที่มีนักแสดงนำลีหลินเจียหรือชื่อสากลที่ทั่วโลกรู้จักกันในนามเจ็ทลีแต่ก่อนจะไปรับชมสปอยกันนั้นขอเกริ่นนำเล่าถึงประวัติฟงไสหยกกันก่อนนะครับบางข้อมูลเชื่อกันว่าฟงไสหยกไม่มีตัวตนอยู่จริงเป็นเพียงบุคคลในอุดมคติเช่นเดียวกับหงซีกวนแต่อย่างไรก็ดีเพลงหมัดมวยในแบบของฟงไสหยกนั้นคือมวยสกุลหงและมวยหยงชุนก็กลายเป็นมรดกตกทอดมายังผู้ฝึกกังฟูในยุคถัดมาเช่นหวงเฟยหงและยิปมันซึ่งเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงประวัติฟงไสหยกเกิดที่มณฑลกวางตุ้งเป็นบุตรชายของฟงตักคณบดีที่ร่ำรวยส่วนมารดานั้นชื่อเหมียวสุยหัวเป็นบุตรสาวจอมยุทธที่มีชื่อเสียงฟงไสหยกมีสายเลือดชาวยุทธมาตั้งแต่กำเนิดเริ่มฝึกวิชาวิทยายุทธตั้งแต่อายุสามขวบเมื่อได้อายุสิบสี่ปีได้ประลองฝีมือเอาชนะศิษย์อันธพาลของสำนักบูตึงได้จากนั้นก็ได้สร้างวีรกรรมไว้มากมายรวมถึงการต่อต้านราชวงศ์ชิงด้วยบางเรื่องราวเล่าว่าฟงไสหยกได้เข้าร่วมกับสมาคมดอกไม้แดงต่อต้านราชวงศ์ชิงจนในที่สุดราชสำนักสุดจะทนต้องส่งนักฆ่าแม่ชีอูเหมยมาสังหารฟงไสหยกจนถึงแก่ความตายด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีในส่วนของภาพยนตร์นั้นฟงไสหยกได้ถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมดสองภาคด้วยกันภาคหนึ่งชื่อฟงไสหยกสู้บนหัวคนและภาคที่สองฟงไสหยกปิดตาสู้ที่แสดงนำโดยเจ็ทลีทั้งสองภาคแต่เรื่องราวของฟงไสหยกสู้บนหัวคนในภาคที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักตัวตนจริงในโลกภาพยนตร์ด้วยกันเลยนะครับเริ่มต้นเรื่องเลยนะครับขณะที่จักรพรรดิเฉียนหลงกำลังเสด็จประพาสล่องเรือยอชชมวิวดูเหล่าโคโยตี้เต้นรำอย่างมีความสุขแต่ก็มีความสุขอยู่ได้ไม่นานครับเหล่าบรรดาสาวๆโคโยตี้คือพรรคของคนฟ้าดินที่ปลอมตัวมาเพื่อที่จะปลงพระชนพวกนางแล่นกระดาน surfboard ลงมาบนน้ำต่อตัวช่วยกันพาย surfboard จากนั้นก็ได้กายกรรมต่อตัวกระโดดขึ้นไปบนเรือจัดการทหารที่คอยอารักขาระหว่างนั้นหัวหน้าพรรคฟ้าดินประมุขเฉินได้ขี่ม้าถือกระบี่ควบม้ามาถึงสะพานแล้วใช้ความสามารถพิเศษควบม้ากระโดดข้ามไปบนเรือแบบหนีแรงโน้มถ่วงของโลกได้อย่างอัศจรรย์ด้วยความแค้นที่ฮ่องเต้เฉียนหลงเป็นชาวฮั่นแต่กลับเป็นฮ่องเต้แมนจูและนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะฆ่าเฉียนหลงสังเวยชาวฮั่นเขาไม่รอช้าชักกระบี่ออกมาแทงฮ่องเต้เฉียนหลงจนถึงแก่ความตายแต่นั่นมันก็คือความฝันฮ่องเต้เฉียนหลงหวาดระแวงนอนไม่หลับไม่เป็นสุขตั้งแต่ขึ้นครองราชย์เพราะกลัวกลุ่มกบฏต่อต้านจะมารอบสังหารจึงสั่งการให้ผู้การเก้ามณฑลขวาดล้างฆ่ากลุ่มกบฏให้สิ้นซากจนหมดสิ้นผู้ตรวจการเก้ามณฑลจัดการขวาดล้างกลุ่มกบฏฆ่าจอมยุทธฉายามัดสายฟ้า และได้เบาะแสมาว่าสมุดรายชื่อกลุ่มกบฏได้ถูกมาที่ช่างตีเหล็กเขาไม่รอช้าเพื่อที่จะสร้างผลงานจัดการฆ่าช่างตีเหล็กแบบเหี้ยมโหดชนิดที่รุนแรงกระดุงหักโผล่ออกมากันเลยทีเดียวแต่เขาก็ต้องคว้าน้ำเหลวเพราะว่าสมุดรายชื่อได้ถูกส่งไปที่อื่นแล้วตัดมาฉากที่ควางตุงวันนี้มีการแข่งขันกีฬาจัดพิธีเปิดสนามกีฬาอย่างใหญ่โตที่ถูกสร้างโดยนายทุนเหลยเหลาฮูเศรษฐีจากซานตุ้งย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในเมืองนี้แสดงความอวดร่ำอวดรวยซื้อที่ดินบ้านเรือนไปมากกว่าครึ่งเมืองแถมยังซี้กับท่านผู้ว่าจนทำให้ชาวบ้านซุบซิบนินทากันว่าไปทำอะไรมาถึงรวยกันนักกันหนาบางคนก็บอกว่าก่อนมาอยู่เมืองนี้ก็เคยเป็นโจรภูเขามาก่อนเรื่องนี้ได้ยินถึงหูลูกสาวแสนสวยของเหลยเหลาหูระหว่างเดินเล่นอยู่ในงานเธอรู้สึกไม่ดีที่ชาวบ้านไม่ค่อยชอบขี้หน้าพ่อของตัวเองสาวชายก็บอกว่าให้คุณหนูรีบกลับบ้านเถอะขณะที่กำลังจะเดินกลับบ้านก็ถูกนักเลงประจำถิ่นเข้ามาลวนลามฟงไสหยกและพรรคพวกที่อยู่ในงานนั้นรีบขี่จักรยานไม้ตะโกนบอกว่าห้ามยุ่งกับน้องสาวของเขาแต่คนในกลุ่มนักเลงก็จำได้บอกว่าเจ้านี่มันขี้โม้ไม่ใช่น้องสาวของมันจากนั้นจึงเกิดการต่อยตีกันแต่คุณตำรวจก็มาห้ามสถานการณ์ไว้ก่อนขู่ว่าถ้าไม่เลิกตีกันเดี๋ยวจะจับเข้าคุกทั้งคู่นักเลงประจำถิ่นดีกรีแชมป์นักกีฬาเซี่ยงไฮ้ได้ท้าประลองฟงไสหยกไปสู้กันในสนามแข่งยกแรกแข่งกระโดดไกลนักเลงประจำถิ่นกระโดดไกลถึง สามสิบห้าจุดสี่ ฟุตแต่พอมาถึงฟงไสหยกวิ่งสตาร์ทออกตัวมาอย่างไวแต่ต้องมาสะดุดเพราะเจ้ามดน้อยที่เดินผ่านมาตัดหน้าเกรงว่าจะถูกเหยียบเขาหยิบเจ้ามดตัวน้อยขึ้นมากระโดดไปไกลชนะขาดลอย การแข่งขันในรอบต่อไปวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยทีมของฟงไสหยกนั้นขาดผู้เล่นอีกหนึ่งคนเขาจึงไม่ชวนแม่นางคนสวยลงมาวิ่งแข่งขันด้วยแม่นางคนสวยวิ่งแข่งเป็นไม้สุดท้ายวิ่งช้าไม่พอแถมวิ่งสะดุดล้มอีกตั้งหากแต่เมื่อส่งไม้ให้กับฟงไสหยกเขาวิ่งอย่างไวถึงขั้นผมเปียชี้โดเดกันเลยทีเดียวเร่งสปีดวิ่งจนแทบเท้าไม่ติดพื้นเข้าเส้นชัยชนะนักเลงเจ้าถิ่นฟงไสหยกได้เหรียญทองนำมามอบให้กับแม่นางคนสวยเพื่อสานสัมพันธ์แล้วบอกเธอว่ามันเป็นเหรียญทองของเหลยเหลาหูเขาไม่ต้องการอยากได้มันสักเท่าไหร่ทำให้แม่นางคนสวยนั้นถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวเพราะนั่นคือพ่อของเธอเองขณะที่ฟงไสหยกกำลังจะถามชื่อแซ่กันอยู่นั้นนักเลงประจำถิ่นถือคติว่ากีฬาแพ้คนไม่แพ้พาพรรคพวกมารุมกระทืบฟงไสหยกจากนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลกันฝุ่นตลบ แต่ผลสรุปมันจบด้วยฟงไสหยกเป็นฝ่ายจัดการนักเลงประจำถิ่นจนเสียสุนัขรับประทานกันไปเลยทุกคนจากนั้นคุณตำรวจก็มาจับฟงไสหยกและกลุ่มนักเลงจับเข้าคุกไปทั้งคู่ ส่วนทางด้านเหลยเหลาหูกำลังหัวเสียที่ไปขอซื้อโรงเรียนประถมเพื่อมาเปิดทำซ่องแต่กลับถูกปฏิเสธไม่ขายเขาจึงไปบอกกับท่านผู้ว่าให้จับครูใหญ่ประจำโรงเรียนจับตัดหัวให้หมดเลยแต่เกรงว่าชาวบ้านจะเกิดการต่อต้านเพราะเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่จึงเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากปรองดองให้ผู้คนนับถือจึงจัดการประลองยุทธเลือกคู่ให้กับลูกสาวแต่หูหยินก็ได้ทัดทานไว้ว่าทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมต่อถิงถิงลูกสาวเลยแต่พอบ้านก็อธิบายว่าลูกสาวเมื่อโตขึ้นมาก็ต้องออกเรือนไปอยู่กับสามีขนาดท่านเหลยเหลาหูเอาลูกชาวบ้านมาทำเมียยังไม่สนใจพ่อตาแม่ยายจะแคร์ทำไมเหลยเหลาหูที่ได้ยินเช่นนั้นจึงเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งสั่งให้จัดการประลองยุทธเลือกคู่ให้กับลูกสาวตัดมาฉากฟงไสหยกเมื่อถูกตำรวจจับไปก็ให้การเท็จบอกชื่อปลอมว่าเขาเป็นหวงเฟยหงเมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นฝรั่งเข้ามาซื้อผ้าในร้านคิดว่าแม่ค้าเป็นคนตาบอดจึงขโมยผ้าออกไปแต่ด้วยความที่แม่นั้นมีวรยุทธ์จึงจัดการกับฝรั่งใช้มีดปาปักเข้าที่ปากที่กำลังคาบผลแอปเปิลอยู่นั้นปลายมีดปักทะลุเข้าไปห่างจากคอหอยถึงสองเซนขณะนั้นฝงตักพ่อของฟงไสหยกที่ไม่ค่อยได้กลับมาบ้านแต่เมื่อกลับมาบ้านก็เกิดการร้องเรียนจากท่านผู้ว่าและชาวบ้านหลายๆคนบอกว่าเหมียวสุยหัวภรรยาของเขานั้นได้นำผ้าขี้ริ้วมาขายให้กับลูกค้าแถมยังติดเตียนลูกค้าว่าถ้าอ้วนไปก็ไม่ขายเนื้อผ้าให้และวีรกรรมล่าสุดจัดการกระทืบฝรั่งระหว่างนั้นคุณตำรวจก็รีบเข้ามาในบ้านบอกว่าลูกชายของเขาไปมีเรื่องชกต่อยตีกันมาและได้แอบอ้างชื่อว่าหวงเฟยหงทำให้พ่อของเขาโมโหเป็นอย่างมากทั้งสองคนแม่ลูกจึงถูกฝงตักใช้ไม้เรียวตีทำโทษต่อหน้าทุกๆคนเหมียวสุยหัวและลูกชายถูกพ่อตีจนสะบักสะบอมขณะนั้นฝงตักเข้ามาในห้องจึงไล่ให้ฟงไสหยกกลับไปนอนได้แล้วเขารู้ดีว่าที่เขาทำอย่างนั้นต้องทำให้ภรรยาโกรธแน่ๆฝงตักจึงท่องกรว่าเจ้าสู่ตั้งตาคอยเศร้าซอยอยู่ไม่หายข้าหลงแทบวังวายใหญ่แค้นใจไม่รักจริงมันเป็นบทกลที่ทำให้เหมียวสุยหัวได้ยินเมื่อไหร่เกิดอารมณ์ขึ้นมาทุกทีเมื่อนั้นเป็นอันว่าต้องเสียตัวให้กับสามีตัดมาฉากอีกวันที่ลานประลองยุทธติดป้ายประกาศหมัดเดียวสยบกวางตุ้งย้ำเกียรติเหล่าจอมยุทธกันเลยทีเดียวในการเลือกคู่ให้กับลูกสาวถ้าใครสามารถแย่งบอลผ้าแพรได้ชนะการต่อสู้กับหลี่เสี่ยวหวนภรรยาของเหลยเหลาหูได้คนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะได้แต่งงานกับลูกสาวโดยกติกามีอยู่ว่าถ้าฝ่ายใดเท้าถึงพื้นก่อนเป็นฝ่ายแพ้แต่ถ้าตายเพราะการประลองจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีซึ่งงานนี้ก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนเพื่อนของฟงไสหยกได้มาชวนเขาไปประลองยุทธกู้เกียรติให้กับชาวกวางตุ้งถ้าชนะได้ลูกสาวสวยๆมาแต่งงานซึ่งงานนี้มีแต่ได้กับได้อย่างแน่นอนด้วยความสวยของลูกสาวเหลยเหลาหูทำให้มีผู้คนมาประลองยุทธกันอย่างมากมายและก็ได้มีหลวงจีนตะบัดแตกคนหนึ่งทนความสวยงามของสาวสวยไม่ได้ได้มาประลองยุทธหวังว่าถ้าชนะก็จะได้สึกออกไปแต่งเมียทันทีแต่ก็ถูกหลี่เซียวหวนเตะกระเด็นติดพื้นออกมา ระหว่างนั้นถิงถิงที่นั่งมองเหรียญทองอยู่หวังว่าชายคนที่เขาแอบปลื้มนั้นจะมาท้าประลองแต่กลับไม่มาสักทีเธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วหนีออกไปทำให้พ่อของเธอนั้นหัวเสียขึ้นมาทันทีแก้ไขสถานการณ์โดยจับคนใช้เป็นลูกสาวแทนท่านผู้ว่าที่เห็นอย่างนั้นถึงกับอึ้งแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือวะเนี่ยฟงไสหยกต่อสู้กับหลี่เซียวหวนแม่ยายของเขาในอนาคตเขาต่อสู้แบบออมมือเพราะเห็นเป็นผู้หญิงจนตัวเองก็เกือบจะพลาดท่าล่วงลงพื้นเช่นกันจากนั้นทั้งสองคนก็เปลี่ยนมาต่อสู้กันบนหัว โดยมีเพื่อนรักสองคนของเขานั้นคอยเป็นฐานเสาหลักให้ด้วยความเป็นคนรักเพื่อนเห็นเพื่อนสองคนถูกซ้อมจนหน้าตาบวมฟงไสหยกจึงต้องเอาจริงเตะไปที่กลางเป้าหลี่เสี่ยวหวนตกลงไปจังหวะนั้นเองทำให้คนใช้ร้องด้วยความเป็นห่วงนายหญิงเปิดผ้าตะโกนออกมาฟงไสหยกเห็นจังหวะนั้นพอดีถึงกับอ้าปากร้องอ้าวเฮ้ยมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาเขาจึงแกล้งยอมแพ้ล้มมวยไปทันทีทำเอาเพื่อนๆและคนที่คอยยืนดูถึงกับงงๆข่าวข่าวที่ฟงไสหยกได้แพ้การประลองยุทธทำให้แม่ของเขาต้องกู้ชื่อเสียงกลับมาปลอมตัวเป็นชายมีนามว่าฝงต้าหยกพี่ชายฟงไสหยกและก็สามารถชนะการประลองยุทธแถมทำให้ภรรยาของเหลยเหลาหูตกหลุมรักเขาอีกต่างหากเหลยเหลาหูดีใจที่ได้ลูกเขยเตรียมจัดพิธีแต่งงานแต่ก็ถูกปฏิเสธจากลูกเขยมาแค่ประลองยุทธไม่ได้มาแต่งเมียโดนฉีกหน้าไปอย่างแรงมีหรือที่เขาจะยอมจบง่ายๆเมื่อเหมียวสุยหัวกลับมาที่บ้านก็รีบเก็บสัมภาระเตรียมหนีแต่ก็ไม่ทันการแล้วเพราะพ่อตาได้ยกขบวนขันหมากมาต้อนรับลูกเขยทั้งสองคนแม่ลูกจึงปลอมตัวเป็นหญิงร้องไห้บอกว่าฟงต้าหยกได้ตายไปแล้วเหลือแต่อัฐิจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้เกิดชุลมุนขึ้นแม่ของฟงไสหยกถูกจับเป็นตัวประกันทำให้ฟงไสหยกต้องถูกจับไปแต่งงานแทนแม่ของเขาที่ปลอมตัวเป็นฟงต้าหยกซึ่งระหว่างนั้นพ่อบ้านก็ได้มารายงานว่าลูกสาวของเหลยเหลาหูได้กลับมาแล้วฟงไสหยกและถิงถิงถูกจับแต่งงานเข้าหอโดยที่ทั้งคู่ก็ไม่รู้เช่นกันว่าต่างฝ่ายคือคนที่หลงรักกันอยู่และก็เกิดการทะเลาะกันเล็กน้อยทำให้ตะเกียงดับลงฟงไสหยกเดินออกมาข้างนอกและเขาก็ได้รู้ว่าแม่ยายของเขาได้ตกหลุมรักแม่ของเขาเองและฝากจดหมายไปให้กับฟงต้าหยกถัดมาอีกวันยามค่ำคืนเหลยเหลาหูได้มีธุระออกไปพบกับผู้ตรวจการเก้ามณฑลมาที่เมืองควางตุ้งฟงไสหยกและแม่ได้อาศัยจังหวะนี้หลบหนีออกไปแต่ก็ถูกฝูงสุนัขไล่กัดจนมุมแยกออกไปคนละทางกับลูกชายเหมียวสุยหัวจึงใช้มุกว่าเขาคือฝงต้าหยกอดคิดถึงแม่นางไม่ได้ฮูหยินจึงไล่สุนัขออกไปเดี๋ยวมันจะแอบฟังฝงต้าหยกบอกว่าอย่าให้ฮูหยินเดินเข้ามาใกล้เกรงว่าจะรับน้ำใจไว้ไม่ไหวและก็ได้ฝากกรไว้เจ้าสู่ตั้งตาคอยเศร้าสร้อยอยู่ไม่หายข้าหลงแทบวางวายใหญ่แค้นใจไม่รักจริงซึ่งทำให้หูหยินที่ได้ฟังถึงกับน้ำตาแตกจากนั้นก็รีบหลบหนีไป ส่วนฟงไสหยกวิ่งหนีสุนัขก็มาเจอถิงถิงต่างฝ่ายต่างดีใจทั้งคู่แล้วก็บอกว่าถูกเหลยเหลาหูจับมาเป็นคนใช้เหมือนกันส่วนเหลยเหลาหูและท่านผู้ว่าได้เดินทางไปพบผู้ตรวจการเก้ามณฑลรับคำสั่งว่าถ้าเจอเบาะแสพรรคฟ้าดินให้รีบแจ้งโดยด่วนเหลยเหลาหูรับปากเป็นอย่างดีและจะภักดีต่อราชวงศ์ชิงพร้อมกับมอบสินบนเป็นน้ำใจวันต่อมาฟงไสหยกและแม่ได้กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะเก็บข้าวของเตรียมหนีแต่ก็ได้เจอกับพ่อของเขาที่หัวเสียบอกว่าลูกชายจะแต่งงานทำไมถึงไม่ปรึกษาก่อนปล่อยให้ลูกชายถูกจับไปได้ยังไงและได้มอบของฝากให้กับภรรยาเป็นมีดโกนขนจากนั้นจึงขอตัวออกไปทำธุระข้างนอกระหว่างนั้นฝนตกทั้งสองคนแม่ลูกรีบเอาร่มตามไปให้ในโรงงานย้อมสีผ้าและทั้งสองคนก็ได้พบความจริงว่าพ่อของเขานั้นคือคนของพรรคฟ้าดินที่ต่อต้านราชวงศ์ชิงและเป็นผู้ถือรายชื่อของพรรคฟ้าดินเอาไว้ระหว่างนั้นผู้ตรวจการเก้ามณฑลได้พาทหารเข้ามาล้อมจับจึงเกิดเหตุการณ์ชุลมุนต่อยตีกันเกิดขึ้นฟงไสหยกและแม่เข้ามาช่วยพ่อปกป้องสมุดรายชื่อโดยที่พ่อแม่ได้หลบหนีไปก่อนและให้ฟงไสหยกรับมือใต้เท้าทั้งสองคนนั้นก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสีผัดกันเสียเปรียบแต่ฟงไสหยกก็ได้อาศัยจังหวะที่ได้เปรียบหลบหนีออกไปหาพ่อซึ่งตอนนี้ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกได้รู้ดีว่าเมื่อเลือกเส้นทางนี้แล้วก็จะมีแต่อันตรายอยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆพวกเขาทั้งสามคนจึงตัดสินใจไปขออาศัยที่บ้านเหลยเหลาหูถือคติว่าที่อันตรายถือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเหลยเหลาหูรู้สึกแปลกๆและอึดอัดใจพากันมาอยู่แบบยกโขยงแต่เขาก็บ้ายอโดนชมว่าเป็นคนที่มีน้ำใจคุณธรรมก็ใจฟูขึ้นมาบอกให้อยู่ไปกี่เดือนก็ได้จะอยู่จนวันตายก็ได้เลยประชดหรือเปล่าก็ไม่รู้จังหวะนั้นถิงถิงและสาวใช้เดินเข้ามาฟงไสหยกจึงจำใจไปหาเจ้าสาวบอกว่าข้าคิดถึงเจ้าจริงๆและความจริงก็ได้ปรากฏว่าเจ้าสาวที่ฟงไสหยกเข้าใจนั้นก็คือสาวใช้ส่วนถิงถิงก็คือเจ้าสาวที่เขาจะต้องแต่งงานด้วยทั้งคู่ดีใจเป็นอย่างมากเมื่อรู้ว่าคนที่จะต้องแต่งงานคือคนที่รักทั้งสองคนแสดงความรักอันหวานชื่นต่อหน้าพ่อตาและแม่ยายเลยแล้วหูไม่รอช้าด้วยที่อยากจะปรองดองกับคนกวางตุ้งจึงจัดงานแต่งงานอีกครั้งจัดเลี้ยงโต๊ะจีนอย่างใหญ่โตเพื่อเชิญคนสนิทและญาติของตระกูลฟงมาร่วมแต่งงานลูกสาวแต่พอมาถึงวันแต่งงานจริงเลยแล้วหูก็ต้องประหลาดใจเพราะไม่มีญาติของฝ่ายชายมาร่วมงานเลยสักคนระหว่างนั้นก็ได้มีแขกคนพิเศษได้มาถึงนั่นก็คือท่านผู้ว่าและผู้ตรวจการเก้ามณฑลทั้งสามคนพ่อแม่ลูกจึงทำตัวแปลกๆหลบหน้าหลบตาไม่นั่งร่วมโต๊ะด้วยเลยแล้วหูจึงเรียกมานั่งร่วมโต๊ะด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกก็ทำหน้าตาแปลกประหลาดจนในที่สุดใต้เท้าก็รู้ว่าลูกเขยของเหลยเหลาหูก็คือกลุ่มกบฏที่ทางการต้องการจับตัวอยู่ เลยแล้วหูจึงตกกระไดพลอยโจรถูกเหมารวมไปว่าคือหัวหน้ากลุ่มกองโจรใต้เท้าจึงใช้ปืนยิงเหลยเหลาหูภรรยาจึงเข้ามารับลูกกระสุนแทนจากนั้นจึงเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นฟงตักพ่อของฟงไสหยกถูกจับเป็นตัวประกันและใต้เท้าสั่งให้ทหารเผาบ้านของเหลยเหลาหูฟงไสหยกและพ่อตาได้หนีออกมาได้เหลยเหลาหูด่าว่าฟงไสหยกซะไม่เป็นชิ้นดีไม่น่ายกลูกสาวให้แต่งงานด้วยเลยทำให้บ้านแตกสลายขาดไม่มีชิ้นดีเพราะเจ้าลูกเขยตัวซวยจริงๆจนเกิดจะมีเรื่องต่อยตีกันระหว่างพ่อตากับลูกเขยระหว่างนั้นลูกสาวก็บอกว่าแม่อาการหนักเขาจึงรีบเข้าไปดูและขอแยกทางกับฟงไสหยกฟงไสหยกได้เข้าไปสืบข่าวคราวในเมืองมีข่าวประกาศว่าจะจับพ่อของเขาประหารชีวิตในวันพรุ่งนี้ฟงไสหยกได้ไปหาเพื่อนรักฉายาเจ้าเสือน้อยแต่เพื่อนก็ได้ร้องไห้สารภาพว่าทางการได้จับตัวเขากับตุ้ยนุ้ยไปสอบสวนแต่ด้วยความขี้ขลาดด้วยความกลัวตายเขาจึงสารภาพว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้จักกับฟงไสหยกแต่ส่วนเจ้าตุ้ยนุ้ยนั้นบอกว่าเป็นเพื่อนกับฟงไสหยกและจะไม่ยอมบอกเบาะแสเพื่อนรักเจ้าตุ้ยนุ้ยจึงถูกซ้อมกระอักเลือดจนตายแขวนประจานที่หน้าเมืองฟงไสหยกไม่อยากเสียเพื่อนไปอีกคนเขาจึงไปตามต่อสู้เพื่อเอาศพเพื่อนรักตุ้ยนุ้ยกลับไปฝังบอกว่าชาตินี้เราเป็นเพื่อนรักกันชาติหน้าเราก็ต้องเป็นเพื่อนรักกันอีกฟงไสหยกบอกกับหมาน้อยคนใช้ว่าพรุ่งนี้จะมีการประหารพ่อให้พาแม่หนีออกไปก่อนส่วนเขาจะไปช่วยพ่อเป็นตายไม่สนใจโดยกำชับว่าอย่าให้แม่รู้เป็นอันขาดโดยสร้างเรื่องว่าเมื่อวานประมุขเฉินแห่งพรรคฟ้าดินได้ชิงตัวพ่อหลบหนีไปแล้วแล้วเดินทางไปรวมตัวกันที่หาดทรายขาวโดยมีสาขาพรรคฟ้าดินอยู่ที่นั่นให้ท่านแม่และหมาน้อยเดินล่วงหน้าไปก่อนส่วนตัวเขานั้นจะเอารายชื่อไปที่เขามังกรให้กับคนแซ่เจ้าตามคำสั่งของประมุขเฉินระหว่างนั้นพ่อตาเหลยเหลาหูที่ได้แยกทางไปพาภรรยาตัวเองไปหาหมอรักษาแต่ก็ไม่มีใครยอมรักษาจึงจำใจกลับมาที่เรือก่อนตายแม่ยายบอกให้ทุกคนออกไปก่อนเหลือเพียงแค่แม่ของฟงไสหยกเพียงคนเดียวเพื่อที่จะสอบถามข่าวคราวของฟงต้าหยกเหมียวซุยหัวจึงจับตะเกียงแล้วท่องก่อนเจ้าสู่ตั้งตาคอยเศร้าส้อยอยู่ไม่หายข้าหลงแทบวังวายใหญ่แค้นใจไม่รักจริงเพื่อที่จะส่งให้หูหยินนอนตายไปอย่างมีความสุขฟงไสหยกได้ขอโทษพ่อตาบอกว่าให้นั่งเรือหลบหนีไปที่หาดทรายขาวแล้วก็จะปลอดภัยรุ่งเช้าหลังจากที่ได้ส่งแม่และพ่อตาร่ำลาภรรยาล่องเรือหนีไปได้อย่างปลอดภัยแล้วส่วนฟงตักถูกนำตัวมาที่ลานประหารโดยที่ใต้เท้ายื่นข้อเสนอว่าถ้ามอบสมุดรายชื่อให้ก็จะไว้ชีวิตซึ่งแน่นอนฟงตักไม่ยอมแน่ๆเขาจึงถูกจับเข้าเครื่องแท่นประหารชาวบ้านที่ยืนดูอยู่ต่างร้องไห้เสียใจคนดีๆต้องถูกจับไปตัดหัวขณะที่เพชฌฆาตกำลังจะตัดเชือกฟงไสหยกยิงธนูโดนป้ายคำสั่งประหารขี่ม้าฝ่าดงทหารเข้ามาช่วยพ่อโดยนำสมุดรายชื่อเป็นตัวประกันขู่ว่าถ้าฆ่าพ่อก็จะระเบิดสมุดรายชื่อทิ้งซะใต้เท้าที่ต้องการสมุดรายชื่อจึงต่อรองว่าถ้าสามารถต่อสู้ชนะเขาได้ก่อนที่เชือกจะขาดก็จะปล่อยตัวพ่อให้เป็นอิสระแต่ถ้าแพ้ต้องมอบสมุดรายชื่อมาให้จากนั้นใต้เท้าจึงหยิบไม้ที่ติดไฟโยนใส่เชือกที่ผูกไว้กับมีดสำหรับตัดคอทั้งสองคนต่อสู้ได้กันอย่างสูสี งัดเทคนิคกังฟูออกมาใช้ได้อย่างสวยงามแต่ด้วยไฟที่กำลังไหม้เชือกอยู่นั้นมันไม่คอยท่าเชือกได้ถูกไหม้จนขาดฟงไสหยกจึงโยนสมุดไล่ชื่อออกไปที่นอกกำแพงเพื่อให้ใต้เท้ากระโดดวิ่งออกไปฟงไสหยกพยายามดึงเชือกไม่ให้ร่วงลงไปตัดคอพ่อจนชาวบ้านที่ยืนดูทนไม่ไหวฝ่าวงล้อมทหารวิ่งเข้าไปช่วยดึงเชือกส่วนใต้เท้าที่กระโดดออกไปนอกกำแพงเมื่อเปิดสมุดรายชื่อออกมาในนั้นก็เขียนไว้ว่าเจ้าหน้าโง่ระหว่างนั้นแม่พ่อตาและภรรยาที่เดินทางไปหาดทรายขาวที่นั่นกลับมีพรรคฟ้าดินอยู่จริงๆประมุขเฉินที่มีวรยุทธ์ล้ำเลิศได้พาคนของพรรคเข้ามาช่วยฝงตักและจัดการฆ่าผู้ตรวจการเก้ามณฑลจนตาย และประมุขเฉินรับฟงไสหยกเป็นลูกบุญธรรมฟงไสหยกและถิงถิงได้ลำลาพ่อแม่และพ่อตาเดินทางไปที่พรรคฟ้าดินพิสูจน์ตัวตนสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานและต่อจากนี้ไปฟงไสหยกจะต้องเจอเรื่องราวและบทพิสูจน์อีกมากมายที่เขาไม่เคยพบเจอเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรรับรองว่าสนุกและเข้มข้นมากขึ้นครับในฟงไสหยกภาคสองตอนปิดตาสู้และที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังจนจบนะครับ